สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว มาพร้อมกับโคกกระสากเช้าเลยเนาะ วันนี้แขจะมาตำถั่ว ให้ลูกค้าค่ะ โอ้เพิ่นว่าบ่เอาเผ็ดหลายเนาะค่ะ เอาออกก่อนมันสิเผ็ดโพด ตำถั่วบางคนก็ใส่กระเทียมบางคนก็บ่ใส่เนาะค่ะ แล้วแต่ แต่ว่าน้องแขใส่เพราะว่าปลาแดกมันมีความคาวในตัวเนาะ ใส่กระเทียมไปก็ตัดคาวเนาะ ผงนัวนิดนึง ผงวิเศษเนาะค่ะใส่หลายแซ่บหลาย ตำถั่วจะไม่ทำหวานมากนะคะ อันนี้น้องกีใช้น้ำตาลทรายขาวไป ปลายช้อน
ก็ยังมาบวงสรวงเหมือนเดิม คนก็จะย่าง
ทอดเลยค่ะ ทอดเราโลด เราก็จะตำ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 
ก็เราไม่ได้กินข้าวกัน
อืม จ้า ขอบคุณนะคะ จ้า เรามีไก่อบแล้ววันเนี้ย ตัวเล็กตัวใหญ่ มีตัวใหญ่ ตัวเล็ก อบแล้วหนุนในถัง มีร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบ แล้วก็สองร้อยสี่สิบ ใส่ถั่วไปเลยค่ะ ไก่อบฉ่ำๆเลยวันเนี้ย ปกติแค่จะอบแต่เสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ วันนี้เงินเดือนออกเนาะ พวกแรกแหกมานมือนี้ตำถั่วค่ะ ตำต่อค่ะ เมื่อกี้ผู้บ่าวเพิ่นมาซื้อของเนาะ แขก็ไปขายของผู้บ่าวก่อนนะคะ เราต้องบริการผู้บ่าวเป็นอย่างดีเนาะค่ะ <laughs> แขเองเนาะ <laughs> เออ อาวุธเราเราผ่านแล้วเด้ YouTube เราก็ผ่านแล้ว YouTube แขอีกยาวไกลเนาะค่ะ ยาวไกลเนาะ เพิ่นเฮ็ดคลิปอันพวกยิงปลาพวกหยังดำน้ำนะ มันก็เลยปัง ใส่มะเขือส้มลงไปค่ะ มะเขือเทศเนาะค่ะ บางหม้องเพิ่นก็เอิ้นมะเขือส้มเนาะ มะเขือส้ม มะเขือเทศเอิ้นได้เบิดล่ะค่ะ มะนาว เข้าสู่ภาวะบักนาวแพงอีกแล้ว
ก็ยังมาบวงสรวงเหมือนเดิม ก็จะย่าง
<coughs> ปลาร้านัวๆ
น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเรา
ตามด้วยปูเค็มหนึ่งตัว เพราะว่าเพิ่นสั่งเป็นตำปูปลาร้าเนาะค่ะ ใส่ไปเลยแล้วก็ยั่วเนาะ ยั่วยั่วยั่ว ซิมเบิ่งนิดนึงเนาะค่ะ อืม แซ่บแล้ว ตำถั่วปูปลาร้านัวๆจ้า ครกแหลกแหกมาของแขมื้อนี้ อืม กินกับซี้นแห้งเนาะค่ะ หรือว่าเนื้อแห้ง ข้าวเหนียวร้อนๆ มาด้วยค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมวิดีโอน้องแขเด้อค่ะ ขอบคุณที่ สนับสนุนการทำงานของครีเอเตอร์มือใหม่เนาะค่ะเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลาไปด้วยส้มตำแซ่บๆค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ สิ้นหลอดเนาะ สิ้นหลอดทอดร้อนๆเลยค่ะ
รู้ไหม